สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง เบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอนในเสาร์มื้อวันที่ ยี่สิบห้า เดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับการตามหาตัวเลขแนวทางดีๆ เด็ดๆ ดัง ๆ นะคะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางจากฤาษีฟ้านะคะพ่อแม่พี่น้องคะอ่าฤาษีฟ้าเล่านำตัวเลขมาให้เนาะค่ะเนาะ งวดที่แล้วนะคะ ตัวเลขของฤาษีอ่าของปู่ฤาษีนะคะ เพิ่นเข้ามาเป็นหกสี่ตรงๆนะคะ เข้ามาแล้วติดต่อกันเนี่ยสามสี่งวดพี่น้องคะมื้อนี้อ่าหลวงปู่ฤาษีฟ้านะคะเล่าก็เลยอยากนำตัวเลขมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะสิได้มีโชคมีลาภไปนำกันตัวเลขของปู่ฤาษีฟ้าเพิ่นกับบ่หลายคู่พี่น้องคะเอาเข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อม ๆ กันค่ะกราบนมัสการค่ะปู่
เออเอาเจริญพรเด้อ
จ้า
นี่มื้อนี้กะเอาสิ่งดีมาให้คือเก่ามาฝากคือเก่านั่นล่ะสำหรับวันนี้ก็ได้เออว่าเพิ่นอะไรเขาอยู่ได้ล่ะของปู่ฤาษีฟ้า
ค่ะ อันปูเขาตัวไหนคะปู
ไอ้หกสี่
เป็นตัวเลขคำนวณหรือว่าตัวเลขจังไหนคะปู
อ่าตัวเลขนี่มันเป็นตัวเลขไอ้เฮ็ดอ่าน้ำตาเทียนเอาเด้อ
จ้า
เฮ็ดน้ำตาเทียนเอาแต่ว่าถือมาเรื่อยๆแล้วล่ะสามตัวเคยถือมาแล้วสองตัวเคยถือมาแล้ว
โอ้แต่ว่างวดวันนึงนี่เขาหกสี่บ่คะ
แม่นเขาของสีปู่ฤาษีฟ้าของปู่ฤาษีฟ้าเดียวกันนั่นล่ะ
จ้าปูค่ะ
อืม
จ้า
วันนี้วันนี้ก็ก็มั่นใจคือเก่าล่ะเพราะว่าเพิ่นใจดีนะเจ้าภูมิปราสาทนี่เพิ่นใจดี
ค่ะปู
อืม ให้เลขก็ให้บ่บ่เคยว่าบ่ถือบ่มีนะให้ถือมาเรื่อยๆคือกัน
ค่ะ
นี่นะเออ
อืม
ก็บ่ก็ก็เขาเลขเลยเนาะ
เขาเลขเลยค่ะปู
เออก็บ่เขามีว่าปานใดญาติโยมก็มาหาเรื่อยอยู่ก็สิขอเขาเป็นตัวเลขเลยเนาะ
จ้า จ้า
เออเอากะข้างบนกะหนึ่งหนึ่งสี่
บนหนึ่งหนึ่งสี่ค่ะ
ข้างล่างหาหนึ่ง
ล่างนี่หาหนึ่งเนาะค่ะ
แม่นมีซ้ำนี่ล่ะเลขของปู่ฤาษีฟ้า
โอ้มีหน่อยโตดีเนาะค่ะ ปัว
แม่นแม่นมีซ้ำนี่บ่มีหลายเด้ก่อนว่าก็มีซ้ำนั้นในกันหกสี่กะกับหกเจ็ดเท่านั้นนี่ว่าว่างั้นก็ได้
โอ้งวดหนึ่งได้หกสี่กับหกเจ็ดบ่คะ
แม่น
ตัวเลขนี่ของปู่นี่ส่วนมากมันสิได้กลับบ่คะตัวเลขนี่ค่ะ
เท่านั้น อ่ามีมีส่วนกลับอยู่ว่ามีส่วนกลับนำ
โอ้จ้ะไปกลับเนาะค่ะเนาะ
นะ มีส่วนกลับนำแล้วก็มีส่วนอ่าขึ้นนำจักจักแต้มหนึ่งสินะ
โอ้ อย่างห้าหนึ่งนี่สิเป็นห้าสองสิบ่คะปู่
แม่นแม่นแม่นแบบนั้นล่ะทำนองนั้น
ค่ะ อืม
เออทำนองนั้นอืม
ขึ้นมีมีมีขึ้นมีลงนำบ่คะ
บ่บ่ลงมีแต่ขึ้นแต้มเดียวเท่านั้น
ขึ้นแต้มเดียวเท่านั้นเนาะค่ะเนาะแต่ว่าลงนี่บ่มีเนาะค่ะ
แม่น บ่มีบ่มีบ่เคยบ่บ่เคยเห็นเพิ่นลงจักเที่ย
อืม ค่ะ
คันถือเออมีซ้ำนี่แหละก็ซื้อขึ้นแต้มเดียวก็ถือเลยจังซี่นะ
จ้ะ
บางเที่ยก็บ่ต้องซื้อขึ้นก็ถือเลยจังซี่นะ
โอ้ค่ะ
เออนะมันเป็นจังซี่นะเสียตุ้ม
ส อืมสามตัวเพิ่นก็เพิ่นก็เคยให้เพิ่นก็เข้ามาแล้วแม่นบ่คะ
เขามาละหกสี่เหมือนกัน
อันสามตัวไหมค่ะ
สามตัวไอ้อ่าตัวนี้ก็ศูนย์หกมีสามตัวตัวนู้ตัวตัวที่ผ่านมามันเข้าไอ้สามตัวอยู่เด้
ค่ะ
เป็นหนึ่งศูนย์หกบอกเหรอ
อ่างวดงวดก่อนพุ่นหนึ่งศูนย์หกงวดมื้อหนึ่งนี่มันเป็นเจ็ดแปดเก้าค่ะ
เจ็ดแปดเก้าบ่ถือว่าถือไอ้หกสี่
โอ้เจ็ดแปดเก้านี่บ่ได้นะคะ ถือมาเป็นถือเลขสองโตวเนาะค่ะเนาะ
แม่นงวดว่าก็ถือหนึ่งศูนย์หกสามตัวอยู่งวดที่ผ่านมา
โอ้ค่ะค่ะ
ของปู่ฤาษีฟ้าผู้ใดเขาก็ฮู้จักดอกว่าในในในเฟซเขาฮู้จักดี
จ้า อืม ตัวเลขของปู่ฤาษีฟ้าเนาะค่ะเนาะ
แม่นแม่นวันนี้ก็มั่นใจเก่าล่ะบอก
จ้า
เอฟ ซี เก่าล่ะเด้อ
จ้า
ติดตามปู่ฤาษีฟ้าดีๆก็อยากมีเงินใส่เด้อลูกหลานเด้อ
ค่ะ
เออเอา
เมื่อวานนี่ปู่ปู่ฤาษีได้ทำอันพิธีช่วงแลงเนาะค่ะน้อยทั่วไปเนาะ
กูกับบ่นั่นดอก
ค่ะ
แม่นช่วงบ่ายช่วงบ่ายลง
โอ้ช่วงบ่าย ค่ะปู่
แม่นบ่ายลงอืม
จ้า คือ
กะกะ
จ้า
มีอันใดอีกบ่เนาะ
มีอยู่ค่ะปู่อันคือเอ่อตัวเลขนี่สิมีการอ่าเลื่อนไอ้เปลี่ยนแปลงอีกบ่คะหรือว่าสิมีโค้งสุดท้ายคือจั่งหม้องอื่นบ่คะปู่
คันเปลี่ยนแปลงเด้อโทรบอกอีกเทื่อนึงก็ได้เด้อเป็นวันอังคาร
อ๋อ ค่ะๆได้ค่ะปู่
เออคันคันว่าเปลี่ยนแปลงก็ก็อยู่คือเก่านั่นล่ะอยู่ซ้ำนี่นะ
อืมจ้ะบ่เปลี่ยนแปลงก็อยู่ตัวนี้เนาะ
แต่เก่าแต่เก่าแม่นบ่บ่ค่อยเปลี่ยนแปลงนะคันคือให้คือให้เลยนะ
โอ้ค่ะ
อืมแต่เก่าเด้บ่บ่เคยเปลี่ยนแปลงจักเที่ย
จ้ะ ค่ะ อัน
ถ้าถือไม่เรียกก็บ่เปลี่ยนแปลงจักเที่ยเลข
จ้ะ พอดีสิถามให้ เอฟ ซี ห่าเที่ยผู้เพิ่นไปซื้อแล้วเพิ่นสิได้มั่นใจว่าห่าเที่ยตัวเลขเพิ่มอิหยังซี้นะเพิ่นสิบ่ได้อั่น
เอาสิเอาสิสร้างมั่นใจไปเลยบ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องติดตามอีกก็ได้
จ้ะ คือ
เพราะว่าเฮ็ดเทื่อเดียวแล้วเลยนะบ่เคยเดี๋ยวรอบสองจักเที่ยเพิ่นก็ถือไม่เรียกก็เทื่อเดียวเด้
เออ เออ จ้ะ
เออของปู่ฤาษีฟ้า
ก็
บ่พลาดจักเที่ย
อืม ค่ะ
อืม
จ้ะ เอาก็สิได้
ก็ซื้อรถมั่นใจซื้อเลย
บอกเอฟ ซี เพิ่น ค่ะ
อืม
จ้ะสิ
ก็ซื้อรถบ่ต้องรอนะมั่นใจอยู่กันงวดนี้
จ้ะ ค่ะหลวงปู่
อืม
ค่ะ
อืม
จ้ะจ้ะเอาก็หน่อยก็สิ
ก็สิ
อ่าให้ เอฟ ซีเพิ่นเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
เออ เออ เอฟ ซี ลูกหลานเบิ่งนั่นล่ะ
ค่ะ
อืมเนี่ยเดี๋ยวนี้เด้อ
จ้า ปู่คะขอบคุณนะคะ
เออเอาเอาเอาเจริญพรเออเอา
กราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ
สาธุเออเอา
สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ แนวทางตัวเลขจากปู่ฤาษีฟ้านะคะ สำหรับเลขบนนะคะ บนหนึ่งหนึ่งสี่เม็ดเดียวเลยค่ะ บนหนึ่งหนึ่งสี่ล่างห้าหนึ่งนะคะ เอามีซ้ำนี่นะคะ ตัวเลขของปู่ฤาษีฟ้านะคะงวดที่แล้วตัวเลขของปู่เขามาเป็นหกสี่งวดที่แล้วก็ได้สองคู่แบบนี้ละได้หกเจ็ดกับหกสี่นะคะเด้อก็เลยเขามาเป็นหกสี่เป็นตัวตรงๆนะคะ ตัวเลขของปู่ฤาษีฟ้านะคะ เขามาแล้วสามสี่งวดติดต่อกันนะคะบัดนี้ปู่เราก็เลยอยากสิมาแบ่งปันข้อมูลดีๆ ตัวเลขดีๆ เด็ดๆแบบนี้ให้พ่อแม่พี่น้องพร้อมนะคะ เอาอย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อสำหรับตัวเลขจากปู่ฤาษีฟ้านะคะ บนหนึ่งหนึ่งสี่ล่างหาหนึ่งค่ะพ่อแม่พี่น้องคะตัวเลขทุกตัวนำมาเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดทุกทุกตัวค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อค่ะเด้อขอบบุญขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆแห้งๆปังๆ ไปน้ำกันสุขุสุขคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆ แบบนี้นะคะ จากปู่ฤาษีฟ้านะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ ถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆ แบบนี้เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิป ทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆ ดังๆ จากทางช่องนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แนวทางตัวเลขจากปู่ฤาษีฟ้านะคะ ตัวเลขก็มีเพียงซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ สวยมาก โอ้ ฟังไปแม่น้ำโขง ซอยหน่อยๆเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ น้ำโขง ปาด ข้างล่างนี่ก็สิเป็นน้ำโขงเด้อพี่น้อง สวยมากๆเลย ประเทศเพื่อนบ้านค่ะ ฟังทั้งนั้น ประเทศเพื่อนบ้านน้ำโขง อ๋อ โอ้คนหาปลา
มามา
โอ้ยมันโดน กระบองเพชรในลูกมีน้ำ โอ้ฟังฟังเมืองเล่าวนะคะเมื่อกี้สอบถามกับคุณแม่แล้วฟังทั้งนั้นนะคะบ้านบ้านตากแดดว่าสั่นเพิ่นว่าเมืองเล่าวนะ